ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์อาฮาวันนี้ฮะมาจะพาลูกพี่พี่ร็อคแล้วก็ทุกคนเข้าไปในโลกแห่งโปเกมอนหน้าเด๋อเขาว่ากันว่าที่เนี่ยโปเกมอนทุกตัวจะหน้าตาเหลี่ยมหน้าตางงงหน้าตาติ่งตองกันเต็มไปหมดอะมากับลูกพี่จะไปตามล่าตามจับโปเกมอนมาเฝ้าบ้านเฮ้อไปดูกันดีกว่าว่าเราจะได้โปเกมอนอะไรบ้าง Let's go เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ยหมาเงา
ลูกพี่เรายืนอยู่บนป๊อปโปกัน3 คน
ดูขนาดตัวของเรากับป๊อปโปะไม่เท่ากันเลยหลังเขาจะหักไหมเนี่ย
ที่นี่มันเป็นโลกแห่งโปเกมอนหน้าเด๋อพี่ร็อค
เอ้ยเขาไม่ได้หน้าเด๋อเขาน่ารักเขาเป็นพิกเซลฮัสเก้
เขาหน้าเหลี่ยมพี่ร็อคดูเซนิกาเมะดิน่ากลัวหมอ
<laughs> ทำไมหน้าเขาเป็นอย่างนี้วะ
แล้วมีคอยคิงอยู่บนน้ำพุนี่ด้วยพี่ร็อค
husky คอยคิงสภาพนี้ก็ยังจะมีชีวิตอยู่ไหมเนี่ย
โอ้นอนนี่มันตัวโปรดของเจเจพี่เหรอ
ตัวไหนวะ
พี่โตคังไง
ว้าวปิโตข้างเง
ตัวนี้ก็ตัวโปรดของเจเจฟูจิกิดาเนะพี่เหรอ
<laughs> กบน้อยกลอยใจ
น่ากลัวมากพี่ร็อคที่เนี่ยโปเกมอนมันจะเหลี่ยมไปหมดแล้วก็หน้าตาประหลาดไปหมดทุกตัวเลย
ใช่แล้ว husky มันเป็นโลกของ monster เหลี่ยมจริงๆแล้วเราต้องไปหา monster มา train สัก 2-3 ตัวเหมือนกันนะ husky
ลูกกูพี่นี่ไงเราสามารถมาเปิดกาชาเกลือได้
โอ้เนี่ยเหรอที่ขายกาชาเกลือ husky เหมือนเดินไปซื้อของเล่นที่สะพานเหล็กเลยวะ
มันมีเงินฟรีให้เรา600ลูกพี่
<laughs> เปิดได้กี่ตัววะเนี่ย
6 ตัวไงพี่เหรอ
ฉันจะต้องได้นี่เลย husky สีม่วงนี่ epic
เอ้ยหมาอยากได้ตัวน้องอุ๋งอุ๋งไม่ก็ตัวเป็ดหน้าเด๋อโกดักตัว mythical พี่เหรอ
เอาอย่าง
ลูกพี่จะเปิดทีละอันหรือ3 อันดีอะ
3 อันไปเลย
1 2 3ขอของดีหน่อย
เฮ้ย
ว้าวพี่ร็อคมาได้แลตัวหนึ่งดีกระดัก
ฉันได้โคคูณ2ตัวแล้วก็ดิกดัก1ตัว
ขออีกสักตัวขอของดีหน่อย ว้าวพี่ร็อคมาได้ legendary
อะไรนะ husky ฉันหูฝาดได้เปล่าวะ
มาได้ legendary
อ้าวแล้วทำไมฉันเกลืออยู่คนเดียวมีแต่ข้าวเมาฉันไม่ยอม
พี่ร็อคมาได้ตัวน่ารักแมวน้ำอุ๋งอุ๋ง
ไหนมันต้องไปดูกันหน่อย husky
ไปลุยแบบไหนดีพี่เหรอ
ฉันให้แกเลือกเลย husky
งั้นเรานี่เลยพี่ร็อครูท1จุดเริ่มต้น
จัดไป
ลูกพี่ FC จะเอา medium เลยอ่ะ
ว้าวงั้นเรากด easy
เฮ้ย FC มันต้อง easy
FC easy ก่อน
นี่เลยพี่ร็อคก็ต้องปกป้องบ้าน
ฉันจะเริ่มวาง monster ของฉันแล้วนะนี่ฉันวางดิกระดักกันเลยเป็นตัวตุ่นที่หน้าตาเหมือนมันฝรั่ง
พี่ร็อคดูนี่หมาจะวางตัวที่ไม่ควรอยู่ในสนามหญ้าที่สุด
<laughs> คอยคิงมากระเดวกระเดวอะไรตรงนี้
คอยคีอยากเล่นด้วยอ่ะพี่ร็อค
husky ไอตัวนี้ก็ไม่ควรอยู่สนามหญ้าเนี่ยไอตัวหอยเม่นเนี่ย
เฮ้ยแต่หอยมันยังครึ่งบกครึ่งน้ำพี่ร็อคคอยคิงนี่ดูจะตุยเย่แล้วอ่ะพี่ร็อค
แบบ
ลูกพี่นี่มันอัปเกรดได้นี่เนี่ยโอ้โหคอยคิงเรืองแสงพี่เหรอ
husky monster เป็นตัวอะไรรู้ไหมเป็นหนอนชิเมโจไตว่ะดูดิ
โถเป็นหนอนเริ่มต้นเหรอ
<laughs> ใช่
พี่ล็อก monster ไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเลยอะ
เออนั่นน่ะดิ husky อันนี้ฉันไม่น่าจะห่วงเท่าไหร่หรอกมั้งมัน easy เองอะ
นั่นสิพี่เหรอ
ขอว่างหนอนนี่โคคูณเพิ่มไปอีกสักหนึ่งตัว
พี่ล็อกหมายังไม่ได้เห็นท่าโจมตีของคอยคิงของหมาเลย
นั่นน่ะดิ husky หรือเราควรจะเลือก medium วะเนี่ย
ก็พี่ล็อก
<laughs> ไม่เกี่ยวอะไรกับฉันวะ
พี่ล็อกคือ monster ของเพื่อนดักตีหน้าปากซอยหมดเลยไม่มีใครได้ผุดได้เกิดเลยอ่ะพี่ล็อก
เราต้องไปดักตีบ้างละขอฉันวางหน่อยนี่ขอวางหนอนโง่ๆไว้หนึ่งตัวตรงนี้แล้วกัน
ปลาตอดหนอนพี่ลองดู
ว้า
ไหนเน่
แบบ husky แกอยากเห็นต้นไม้ที่คอสเพย์เป็นฉันไหม
ไหนอะ
นี่ไง
ว้าวพี่เหรอ
<laughs> ทรงผมเหมือนฉันเดะเลย
ลูกกูพี่ดู monster ของเพื่อนดิ
เฮ้ยโอ้โหตัวนี้มันหล่อเท่จริงๆเลยเพื่อน
มันเป็นร่างพัฒนาแล้วอ่ะ
ฉันอยากได้บ้างทำไงอะ
เติมสิ
ครับ
ลูกพี่เดี๋ยวหมาจะวางน้องอุ๋งอุ๋งไว้ตรงเนี้ยปากซอยเนี่ย
เออวางได้สักทีเหอะ
นี่วางได้แล้วพี่ลองดูให้จ้า
ว้าว husky นี่เป็นตัวอะไรวะเนี่ยแมวน้ำสีขาวไม่เคยเห็นมาก่อน
น่ารักจะตายไปพี่เราเขาเป็น monster น้ำนี่เอาหางฟาด monster
ว้าวน่ารักนี่ husky จะอัปเกรดไอ้หนอนเหลืองของฉันละนี่อัพเป็นร่างอะไรก็ไม่รู้เอาร่างเหมือนเดิมเลยดีกว่า
มันแค่ตีไกลขึ้นพี่เหรอ
โถถังอัพอีกสักทีแล้วกันเผื่อมีแสงออร่าวิ่งออกมา
ลูกคุณพี่ monster มันเริ่มโหดขึ้นเรื่อยๆแล้วอ่ะ
ว้าวเป็นผีเสื้อ
บัตเตอร์ฟรีพี่เหรอ
บัตเตอร์ฟรี
ลูกพี่เพื่อนมีตัวอะไรไม่รู้นะแต่เหมือนหมาชมพู
ไหนวะ
นี่ไง
มันเหมือนหมามันคือหมูไม่ใช่เหรอหมูหรือฮิปโปปะเนี่ย
หมาจำได้ว่าตัวเนี้ยมันอยู่ในน้ำอ่ะและร่างต่อไปมันมีหอยมากัดหางมันด้วยพี่ลองหมาจำได้
เดี๋ยวมีหางมากัดหอยหอยมากัดหางอย่างนั้นน่ะล่ะ
ใช่แล้วพี่ลองนี่เลยหมาวางอุ๋งอุ๋งไว้ตรงนี้ดีกว่า
husky เมื่อไหร่มันจะท้าทายกว่านี้ฉันอยากให้ monster มันเยอะกว่านี้
ใกล้แล้วพี่เหรอ
หมายถึงว่าใกล้ชนะเหรอ
ใกล้หลับแล้วพี่
<laughs>
แล้วดูเนี่ยมีรปภยืนจังก้าตรงนี้สองตัวใครเดินผ่านตรงนี้ต่อยตูดบวมหมดแน่นอนพี่เหรอ
บวมเฉ่งแน่นอนดูเหล็กในก็ได้มีตั้งสองข้าง
โอ้ no monster เป็นนก pigeon นกป๊อปโป้พี่เหรอ
ไหนว่าตัวไหนวะมองไม่ทันโอ้โห <laughs> FC ขอดูหน่อยครับเห็นแล้วแป๊บนึงเป็นนกกระจอกนี่ว่า
ป๊อปโป้ที่เราไปขี่เขาตอนเปิดคลิปเมื่อกี้
นี่ไงเขาส่งพรรคพวกมาเอาคืนแล้วแหละ
เย้ยพี่ลองหนอนยักษ์
มันก็คือไอ้คาตาปี้คาตาโป้ตัวเดิมไม่ใช่เหรอวะ husky แค่มันเติบโตขึ้นเป็นจำนวนมาก
ลูกพี่มันโตจากตัวเท่าขี้หมานี่เป็นตัวขี้ยักษ์เลยนะพี่เหรอ
ขี้หมาบ้านแกก้อนใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้พี่ลองนี่ไงหมามีตังอัพน้องอุ๋งอุ๋งแล้ว
อาจัดไป husky
อัพอุ๋งอุ๋งว้าวเหมือนเดิมเลยพี่เหรอ
มันจะไม่ตัวใหญ่ขึ้นสักนิดสักหน่อยก็ยังดี
มันน่ารักขึ้นพี่
husky ฉันวางไว้ครบแล้วฉันวางนี่ดูที่ฉันวางนี่มีแต่ตัวตุ่นมุดดินทั้งนั้นเลยดูดิ
โถพี่เราไม่แต่ดีกูดักเหรอ
ใช่ <laughs> การแสดงชนชั้นความเกลือของฉันเป็นจำนวนมาก
เจ้ยเพื่อนวางตัวอะไรไม่รู้หน้าตาเหมือนแมงมุมเลยพี่เหรอ
มันคือแมงมุมเลยแหละ husky แมงมุมที่มีเห็ดขึ้นตรงตูด
มันคือปูไม่ใช่เหรอพี่ล็อกหมาจำไอตัวนี้ได้อะ
ปูจริงเหรอวะเนี่ย
มันเป็นปูสีส้มมาที่ร่างพัฒนาเห็ดมันจะใหญ่ขึ้นไงพี่เหรอ
มันเป็นปูผสมกับแมงมุมขอเรียกมันว่าแปงมุมแล้วกัน
แต่หน้าตามันน่ากลัวเหมือนพี่ล็อกเลย
ไอ้ husky
เรียกพวกเราว่าแก๊งนินจาต้นไม้
แล้วคอสเพย์เป็นต้นไม้หรือต้นไม้คอสเพย์เป็นเราไว้แฟง
เราคอสเพย์เป็นต้นไม้แล้ว FC ก็บ้าจี้ทำตามเราด้วยพี่ล็อกนั่นน่ะ
<laughs>
wave ที่18แล้วพี่ล็อกมันมีแค่20 wave เอง
อีกนิดเดียวจะพิชิตได้แล้ว
พิชิตได้แบบเราไม่ได้ทำอะไรเลย FC แบกทั้งหมดพี่ล็อก
<laughs> ใช่
wave สุดท้ายลูกกูพี่
ไหนขอดูเว็บสุดท้ายจะมีอะไรให้ประหลาดใจไหมเนี่ย
มีแต่แก๊งหนอนยักษ์เหมือนเดิมเลยพี่ล็อก
โถลูกนี้ไม่น่าเลือก easy เลยน่าจะเลือกยากสุด
ก็พี่ล็อกอะ
ที่อีกแล้วเหรอ
เย้ยพี่ล็อกมันมีตัวนั่นด้วยอะ
โคคู
โคคูเป็นอะไรกับโกคู
เป็นจัดเลี้ยงของโกคูอีกทีมั้งทุย
ลูกพี่เมื่อกี้นกป๊อปป้อมคิ้วหนาเหมือนพี่ล็อกเลย
ไอหมาก็
เรากำลังจะชนะแล้วทุกคน
ใช่เปล่าวะ
เฮ้ยพี่ล็อกเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยโอ้โหเป็นม็อบที่แข็งแกร่งมากพี่ล็อก
เกิดมีตัวบ้าตัวบออะไรโผล่มาเลือดเป็นล้านทำไงอ่ะ
เฮ้ยเชื่อมั่นพี่ล็อก FC เอาอยู่เนี่ยยังมีรปภตรงนี้อยู่เลยพี่ล็อก
โอ้ใช่ไม่มีใครผ่านด่านตรงนี้ไปได้เลย
แถมมีดิกุดักเกลือๆของพี่ล็อกอยู่ตามทางเต็มไปหมดด้วย
ไม่ใช่ดิกดักอย่างเดียวนะฮัสกี้นี่ไอ้หนอนคาเตอร์ปี้อันนี้ก็ของฉันด้วยดิก้อนเท่าขี้หมาเนี่ย
มาช่วยเติมปลาตะเพียนไปอีกหนึ่งตัวพี่ล็อก
ว้าวนี่ไงบอสเป็นหัวไชเท้าฮัสกี้
เฮ้ยตัวนี้ไม่ใช่หัวไชเท้าหมาจำชื่อมันไม่ได้อะตัวนี้มันน่ารักมากเลยไม่ใช่หรอ
บูเบอรี่บูเบอรี่ว้าวเจ
จับ monster
จับได้แล้วว้าวจับไม่ได้อะแตกอะ
มาก็แตก
No
ไม่ก็พี่ล็อกไปว่าเป็นบลูเบอร์รี่มันเลยไม่ยอมอยู่กับพี่ล็อกไง ลูกพี่มาเจอแมงสาบสี่ขาน่ากลัวหมอ
เฮ้ย husky กุ้งล็อบสเตอร์หรือเปล่า
แมงสาบชัดๆมากลัวมาจะมาเปิดกระชาพี่ล็อก
เปิดไปก็กาชาน้ำปลาพริกเกลือ
เฮ้ยมาเชื่อมั่นนินในของดีหน่อย
ว้าว
ว้าว
หวีดได้หนอน
ขอของดีหน่อย ว้าวก้อยคิงสองตัวพี่เหรอมาว่าแต้มบุญมาหมดแล้วพี่เหรอ ลูกกูพี่เรามาลองกันอีกสักแมปไหมอ่ะ
<laughs> ได้เลย husky ฉันมีของใหม่จะมาโชว์แกด้วยฉันไม่ไหวแล้วฉันไปกดมา
เย้ยแบบนี้เลื่อนปืนปานพี่เหรอ
เฮ้ยลื่นเหมือนไมเคิลแจ็คสันเลยอ้าว
ลูกพี่ตรงกลางมีโกดักตะโปนด้วยนะกลัว
เฮ้ยฉันอยากได้ตัวนี้ husky
มาก็อยากได้พี่ล็อกแต่เขาเป็น mythical
งั้นไปเถอะกาชาน้ำปลาพริกเกลืออย่างเราคงไม่มีสิทธิ์
ลูกพี่คราวนี้เราจะ medium เหรอ
มีเดียม
เราไปกันแค่สองคนเองนะพี่เหรอ
ไม่ต้องห่วงฉันมี monster ตัวใหม่
ลูกพี่ไปเปิดมาเหรอ
ซื้อมาเลยแหละ husky
ว้าวพี่ลองดู
ลุยเลย husky เพื่อ300เหรียญของเรา
เน็ตแน่กดมีเดียบโอ้ลื่นปืดปัดพี่เหรอลูกกูพี่หมามองไม่เห็นเส้นทางเลยทำไงดีอะ
ฉันก็มองไม่เห็นฉันเห็นแล้วบ้านเราอะแล้วมันเกิดตรงไหน monster
พี่ลองงานงอกมาดูไม่รู้เรื่องเลยอะ
อ๋อนี่ไง husky มันมีรูอยู่รูปูตรงนี้เปล่าวะ
ว้าวใช่จริงด้วยพี่เหรอ
นี่วางดิกระดักไว้ก่อน1ตัว
วางปลาทอง
ดิกระดัก2ตัวเอาปลาทองตีปลาทอง
แล้วในตัวใหม่ของพี่เหรอ
<laughs> มันใช้ตังค์600ไง husky ตอนนี้มี120
ลูกพี่หมาไม่ตังวางอุ๋งอุ๋งแล้ว
ส่วนฉันก็รอต่อไปเพิ่งมี400บาท
ของพี่ลองราคาเท่าไหร่อะ
600
ใช่ลูกพี่ monster ตัวใหม่
ฮิปโปโปเตสมัต
มันไม่ใช่ฮิปโปพี่ลองหมาจำชื่อมันไม่ได้ทุกคนใครจำชื่อมันได้พิมพ์มาบอกหน่อยอะ
หมูสีชมพู
ไม่ใช่หน้ามันเหมือนไอโฟ
เฮ้อหลังจากเก็บตังค์มาอย่างเนิ่นนานแกรอชมได้เลยนี่คือ monster ตัวใหม่ของฉันอึงชัยโย
นี่มันฟูจิกิดาเนตาแดงตาโปน่ากลัวมา
น่ารักกว่าแกอีกฮัสกี้
เฮ้ยฮัสกี้น่ารักกว่าตั้งเยอะหอยเชลล์ไหม้มาแล้วพี่เหรอ
นี่ไงฮัสกี้ไอแมวน้ำสีขาวก็ออกมาด้วย
โอ้โนมันต้องตีกันเองอะพี่เหรอ
ไม่เป็นไรเพราะว่าอึ่งชัยโยของฉันแข็งแกร่งมาก
ลูกพี่อย่าบูลลี่ฟูจิกิดาเนที่น่ารักของฮัสกี้
ของฉันเว้ย
wave ที่17แล้วด้วยพี่เราเกินครึ่งทางแล้ว
นี่ไม่มีใครผ่านอึ่งชโย3ตัวของฉันไปได้เลย
เฮ้อ โอ้ว้าวพี่เหรอ
โอ้โนหมูสีชมพูโอ้โนหมูสีชมพูมันกำลังจะหลุดเข้าไปฮัสกี้
ก็พี่ล็อกอะ
จะเกี่ยวอะไรกับฉันวะ
ก็พี่ล็อกมัวแต่ชะล่าใจว่าเขียดของพี่ล็อกมันเอาอยู่อะ
โอ้โนฮัสกี้ทำอะไรสักอย่างแล้วเข้า
ว้าวพี่ล็อกมาเห็นชะตากรรมแล้วเหรอ
โอ้โนโอ้โนนี่มันระดับ medium เองนะเนี่ย
ว้าวมันไม่มีตังค์แล้วพี่เหรอ
ไหนดูดิบ้านเรามี HP เท่าไหร่บ้านเรามี HP 1,000 โอ้โนโนไอตัวนี้เลือดเหลือเท่าไหร่วะเหลือ 60,000 <laughs> ฮัสกี้
เฮ้ยพี่ล็อกหมายังไม่ยอมแพ้
ยังอีกเหรอฮัสกี้
หมายังมีตังค์อยู่นิดหน่อยพี่ล็อก
เฮ้ยฮัสกี้จะก็ยังไม่ยอมขอสู้สุดใจอีกหนึ่งครั้ง
ว้าวเลื่อนไปเลยตั้ง40,000พี่เหรอ
อึ่งน้อยไกลใจอึ่งชโยกัดตูดมันไม่ no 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 no
ดื้อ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 
เฮ้ย
ดื้อดื้อเปิดกาชาย้อมใจแล้วกันพี่เหรอ
ยอมใจหรือให้มันซ้ำเติมฮัสกี้
ต้องลองเท่านั้นแหละพี่เหรอ1 2 3 ขอของดีหน่อยว้าว
ไม่เอานอน ดิกดัก
คอยคิง
<laughs>
นั่นแหละทุกคนถ้าทุกคนชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หมาแล้วก็ลูกพี่ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย